สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกหม่องทุกบอนเนาะ ที่เขามาระเบิงรับส้มส่องเจโบเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องเลาะห้วยเลาะห้องเข้าป่าหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดีป่าลุง
อืมไป เลาะมึงดูเขาว่าเห็ดเผิงเห็ดกอออก
อันนี้เอ้ยจังนะ
มันออกอีหลีบ่ แบบใบยางมันสิได้จักดอก
เฮ็ดก่อนนี่เนาะนั่นแหละเนาะ
บ่มีฮอนแนวสิกินนี่พอได้มาแกง
เฮ็ดก่อนนี่หน่อยเนาะ อืม
น้องเวียพายติบข่าวออกก่อนพี่น้องเอ้ย เหลือแต่น้องเบียร์ บายยางให้มันวิทแถวนี่ผูกไปหาวางข้างหน้า
ก็แล้ว
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เข้าป่าเฮ็ดพี่น้องไปไปไป เบิ่งว่าสิได้จักดอก มาทางที่น้องเบียร์ มาน้ำแม่
อืออือ
มันจะเห็นเห็ดจักดอกมันสิมีอยู่บ่ เขาว่าเห็ดโอ้นี่เด้ นี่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  เห็นบ่
ได้เด้
โอ้เห็ดผึ่งพี่น้องนี่ โอ้ยอย่างน้ำทงพายบะ น้ำมันก็ โอ้ยน้ำก็เกาะหัว ไปไป นี่นะนี่เห็ดนี่เดีย กำลังโอ้เห็ดผึ่ง เห็ดผึ่งพี่น้องเห็นบ่นี่ เห็นบ่พี่น้อง
เห็นเห็นเห็น
เนาะพี่น้อง ถ่ายมันเห็นคนเลยเนาะพี่น้อง มือกล่องนี่จ้ะ
เห็ด
ใช่ใช่
นี่
โอ้ตาดีดี
อย่างขวมทนเฮ็ดแม่นี่
โอ้อ่ะหาหาหามาแม่จะเป็นมือกล่องมา อ่ะฮะเตรียม
ฮะ โอ้ยอย่างอย่างอย่างกล้าเขาที่เฮ็ด
หาหาผู้ตาดีนะ
อืม ถ้าว่าได้ตาดี
เขาว่าเฮ็ดกอก็ออกเขา
ถ้าว่าได้ ตาดีนะคะ
นี่นี่นี่เฮ็ดนี่ พี่พี่ พี่มาหาทางพี่
นะนี่
เคลียร์มึงโอ้เฮ็ดพี่น้องเก็บเก็บเก็บ เอานี่ใส่กระตานี่
นี่นี่นี่
โอ้เฮ็ดเผิงพี่น้อง
เออนี่นี่พี่ นี่
นี่ใส่เฮ็ดมาเก็บอ่ะ
จะห้ามก่อนจะห้าม
เอาเอามาเก็บให้พ่อแม่นะพี่น้องเบิ่งนี่
นี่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 
อืมเห็ดเผิงพี่น้อง
เบิ้งนี่
เอาเอาเก็บเก็บใส่กระตา
เก็บเก็บอย่าอุ้ย เออเอออยู่อยู่กัดคอเขาอีก
ยุงนั่นคือว่าสีดแล้วยังยุงเบิ่งอยู่จังหน่อยแม่สีดใจใหม่
ในคอเขานี่ได้นี่เออ
ยุงหลาย เออเออ พี่พี่
ยุงมานี่ นี่
เออยุงมันคือบ่ยานแนว มาสีสีดใจใหม่ ถือยากันยุงมานำพี่น้อง กระตาเฮานี่แล้วเขี่ยเบิ่ง เอามันเขี่ยเอาไม้เขี่ยมึงดู
เอาแม่ แม่แม่เชื่อ
โอ้ยไม้เขี่ยก็บ่มี หาไม้ให้นี่
แบะแบะแบะ
เขี่ยนะแม่เสียมในมือนะโอ้ยนี่นะนี่ เอาไม้มาให้แน่สิเขี่ยนะนะ เร็วเร็ว เขี่ยได้เห็ดมันอยู่ในใบตองโอ้ยไม้กันหักเลย บ่ได้เต็มตาไม้ก็ไม้ดอก
เอาไม่ขั้นดอก
มามาแม่สิเขี่ยนี่
อ่ะ
เสียมในมือนะ
เอาแม่นี่
โอ้ย เขี่ยนะแม่บักฮำนะน้ำใบตองนะ เขี่ยไปโลด อืมเขี่ยก็เขี่ยคอยเถอะๆพี่น้องวะ
เนี่ย
หืม
ถ้ามัน เมื่อเมื่อท่านเจ้าอย่างเมื่อเที่ยงก็เมื่อหาใหม่
นี่เฮ็ดนี่
นั่นแหละ
นี่ นี่ เก็บใส่กระตา โอ้ดอกมันคือใบตองพี่พี่ทางพี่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  เดี๋ยว พี่พี่ นี่นี่เฮ็ดนี่ อืม
นี่นี่แต่การมันอยู่ระหว่างนี้หน่อยนะ
เฮ็ดมันดอก มันดอกเก็บนะแม่นี่เอาเก็บเอา
อ่ะ
เก็บเอาใส่กระตาเบิ้งนี่คือเฮ็ด เนี่ยนี่นี่ก็เฮ็ดนี่เบียร์เอาเอากระตามา อ๋อเฮ็ดนี่
เก็บของเลย
เฮ็ดพี่น้อง
เก็บของเลยแหละเด้อ
อืมกำลังขึ้น
แม่แปะดีดี
มันจะเหยียบเลยค่ะ เหยียบเอาในน้ำใบตองเฮ็ดมันเกิดน้ำใบตอง หมดแล้วบ่โอ้ยท้องก็ห้องหิวข้าว ห้องปันเสือพี่น้อง น้องเบียร์กำลังเก็บเห็ด พอแล้วหน่อยแล้วก็อย่าเอาป้าตัวมาหน่อยนะไผสิล้างได้ เขี่ยเอาเสียมเขี่ยไป ย่างเลาะอยู่เสียมบ่เขี่ยมันก็บ่เห็น เขี่ยเอานี่ สิหาบอนหอยทงก่อนแล้วสิเขี่ยเห็ด
เจ้าคือตายอยู่เนี่ย เอ้ยเจ้าคือตาย
เขี่ยแล้วไม่ต้องอันนี้มีแต่ย่างบ่เขี่ย มันก็บ่เห็น ยังยากันยุงก็สีดให้แล้วยังเออเออ นี่นะเห็ดนี่มาเขี่ย นี่นี่เห็ดนี่ เก็บเอา
เปียกเอา
เก็บซะก่อนจังฮะ เวลาเห็นเห็ดนะ น่ะเห็ดนี่ดอกเห็ดนี่
อืม
เก็บนี่ดอกเห็ดนี่ บ่ นี่นะเห็ดพี่น้อง อ่ะเก็บนะแม่ผเหยียบแล้วในตีนน่ะนั่น อะไรอ่ะ เปิดเบิ่งในนั้นไปตองนะ
ไม่
เมื่อเราบอกเขามีเสียมอยู่ก็ใส่มือบ่แล้วหมดลิ้นตอดแล้วอย่ามาใหายเด้อ เออ เฮียนเอามือเขี่ย เสียมอยู่ในมือก็บ่ใส่ บ่แล้วอย่ามาใหายได้ ขานฟังคนกี่ใหาย เสียมน่ะถือไว้ซื่อๆ เขาใส่เขี่ยเฮ็ดเขี่ยฮ้อนเพิ่นเพิ่นถือไว้ เฮ้ย โอ้เห็ดปวกออกแล้วมันเน่าบ่เนาะ หาเห็ดพี่น้องหาเห็ดเพิง
กลับไปเหมือนเก่าไม่มี
ให้น้องเบียร์เป็นคนเกาะ ใช้เห็ดก่อเขาเห็นบ่
กว่าแล้ว เพราะมันเป็นป่า ป่าน่ะ ป่าย่าง เป็นป่าป่าป่าเด้อ
เห็ดเพิงมันสีคือใบตองอะแนมบ่เห็น หาเห็ดแถวดอนป่าย่าง ป่าย่างในหัวทางออกมาเนาะเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ด สอง สาม
เห็ด
สี่
แต่ว่ามีคนตกมีเหี่ย
สิบ แม่ ยินนี่ยุงกัด อ้า โอ้ย
ยัง
ยุงเลย เออ
ไม่เห็ดอีกนะ อืม อะไรเชื่อเบิ่งเด้อ
เบิ่งเบิ่ง
เอาเบิ่ง
เออ เออ
เดี๋ยวลายเสิร์ฟ มีเสียงทาง มีเด่นเฮ็ด อืม
ขอ
อืม ก็จะกระตุก
นี่ท่านผู้ชม
อืม เห็ด เห็ดมันกำลัง
แนวมันทางมันไม่เถื่อแต่เต้ไม่
ยุ่งหลายได้อยู่พี่น้องได้ พออ๋อแหละพออัน สิเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่บ่มีแนวกินสิเมื่ออ๋อ เฮ็ดให้พ่อใหญ่กินก่อนเมื่อแกงเฮ็ดให้พ่อใหญ่กินก่อน อย่านั้นพ่อใหญ่หิวข้าว กินข้าวแล้วเขาจังไปหาใหม่เนาะเบียร์ เบิ่งให้ทานผู้ชมเบิ่ง
ดูเลย
อืมอันนี้พี่น้อง ไปเมื่ออ๋อสนามเอาเจาะกินพอดีแซ่บ โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า
สบายดีบ๊ายบา
สบายดี
ย